เพื่อนๆคะทิวลิปไปเจอคลิปถุงมือขุดดินมาค่ะ โดยไม่ต้องใช้เสียมเลย ขุดดินเร็วถอนหญ้าเร็วมากๆ แต่ของจริงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวทิวลิปจะสอยจาก Shopee มารีวิวให้เพื่อนๆดูตามความเข้าใจของทิวลิปนะคะ การจัดส่งเนี่ยรวดเร็วมากค่าตัวแบงค์เขียวสองใบพิกัดลิงก์ bio หน้าโปรไฟล์และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ค่ะ รูปร่างหน้าตาของสินค้าก็ตรงตามปกเดะเลยนะคะไอ้สีเขียวๆฟ้าๆเนี่ยจะเป็นยางค่ะ นี่เขาก็มีแบบกรงเล็บให้ด้วย พอดีกับเล็บเจลทิวลิปเลยค่ะ ถือว่าสะดวกนะอ่ะแล้วไปเจอบางรีวิวมาเขาบอกว่ากันคมได้ด้วยแต่ทิวลิปก็ไม่แนะนำนะคะ เวลาที่เราจะใช้ของมีคมเนี่ยก็ให้ระวังนิดนึงจากคลิปที่ทิวลิปเคยบอกว่าปลูกสนหอมไว้แต่มันห่างไปนะคะทิวลิปก็สอยมาเพิ่มค่ะ แต่พอใช้ไอ้ถุงมือเนี่ยขุดดินปรากฏว่ามันขุดไม่ได้นะคะ คืออาจจะใช้กับดินร่วนซุยค่ะ แต่ถ้าเกิดดินแข็งๆอะค่ะ ใช้เสียมขุดค่ะ แล้วก็ใส่ถุงมือเนี้ยโกยดินปรากฏว่าสะดวกมากเลยอะนี่ใช้เสียมขุดนำก่อนจากนั้นค่อยใช้ถุงมือนะคะ คือทิวลิปอยากจะบอกนะคะ ตามความรู้สึกตัวเองเลยค่าตัวเนี่ยต่างจากถุงมือธรรมดาเนี่ยนิดๆหน่อยๆแต่ว่าน้องช่วยป้องกันเล็บเจลทิวลิปได้อะชอบมาก ใครสงสัยอะไรอยากให้ทิวลิปรีวิวสินค้าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของทิวลิปได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ขอตัวไปทำสวนต่อก่อนชอบ